โกดังข้ามควร ที่ดินของตระกูลแม็กมิลลัน กับฆาตกรด็อกเตอร์ เราเกิดตรงกลางแล้วเซอร์เขาจะเกิดไหน เจอแล้วครับผม ผมจะระเบิดพลังแถวนี้แหละ เผื่อโดนหลายคน อยู่บ้านเล็กกันเพียบเลย ไปบ้านเล็กแล้วกันเนาะ เขาเข้าตู้เหรอเมื่อกี้ หนึ่งทีก็บ้าแล้ว ไม่โดน ไม่โดนเลยแฮะ คนนี้ไม่ค่อยโดน skill เราเลยครับผม หนึ่งทีก่อนแล้วกัน เฮ้ย คนนี้จุกตึงมาก คนนี้จุกตึงมากเลย หนึ่งทีครับผม ไม่มีใครมีไฟฉายเนาะเกมนี้นะผมไปแขวนเสาขาว ไม่ใช่ว่าเครื่องเสร็จแล้วนะ แขวนครับผม ตรงนี้มีคนวาร์ประเบิดพลังไป พังเครื่องไปครับผม ลุงบิน โอเค พังไม้ไปก่อนครับ เฮ้ยกรีดกันใหญ่เลย กระจุกเด็กใส่ผมว่าเอาไงดีลุงบิน ปล่อยไหม อันนี้คือใคร สองคนเลยนะอยู่ตรงนี้ คนนู้น พังเครื่องไปครับผม ข้ามมา เซเบิล หนึ่งทีแหละ วิ่งมาตรงกลางนะผมจะระเบิดพลังอีกรอบหนึ่ง อันนี้รอยเซเบิลปะ นี่ใคร เซเบิลน่าจะอ้อมมาทางนี้ครับ หลอกไฟโดยที่ไม่ต้องหลอก เออ หลอกไฟโดยที่ไม่ต้องหลอกก็มา แขวนครับผม เสียดายอันติเรายังไม่มาเลย อยากจะระเบิดพลังซะหน่อย ถ้าจะเอาเครื่องกลางให้ได้เลยเนี่ย อยู่นู่นกัน อยู่นู่นด้วยคนหนึ่ง มาดูที่อยู่สองคนแล้วกันเนาะ ลุงบิน เฮ้ย ตัวจุก balance ครับผม balance landing เฮ้ย คนนี้เขาฉีกเก่งนี่ว่า โอ้โห ไม่อยู่กับที่ครับ เขารู้ว่าที่ทึบๆจะโดนหลอก งั้นผมเดินธรรมดาเลยแล้วกัน เดินไปตีโง่ๆได้แหละ หนึ่งทีเลยไม่ยอมพับไม้ ถ้าเกิดพับไม่โดนนะนะเมื่อกี้ แข่งไม้อีกลุงบิน เก็บไม้ไว้ให้เพื่อนใช้เหรอลุงบิน ตีครับผม ทุกอย่างตึง เสาสีขาว แขวนครับผม เครื่องไหนอะ เครื่องกลางแน่เลย ปั่นกันทุกเครื่องเลย เฮ้ย รอยเท้า พ่อหนุ่ม ทำไมคนนี้เขาวิ่งแปลกๆวะ หนึ่งทีครับผม เฮ้ย เขาเห็นตัวผมหมอ ตีเลยแล้วกัน ไม่รู้มีตายยากไหมแต่ผมตีเลย หาเครื่องอยู่เลย คิดหมอกันใหญ่ เซตนี้มันก็เล่นยากครับผม แต่ว่านี่ขนาดแบบเราได้เซอร์ช้านะเนี่ย ระเบิดพลังไป เจอลุงบินอีกแล้วนี่ผมไม่อยากได้ลุงบินอ่ะ ไม่ได้อยากซ้ำซะหน่อย โอ้ย นี่ไงเครื่องเสร็จแล้ว เครื่องนู้น นี่ไงเซเบิลมาละ เซเบิล แม่อยากจะแทงหลังให้เขาแทงหน่อยไหม ให้เขานอนไปเนาะ ตี ให้เขานอนไปอยู่นั่นแหละดีละ แล้วเขาก็ฮิวเต็มก็เราจะได้มาตีอีกรอบหนึ่ง พังไม้ครับผม เอาล่ะเซเบิล เราจะเล่นที่ไหนล่ะทีเนี้ย นอนกันมั่วไปหมดเสร็จอีกหนึ่งเครื่อง ผมใช้เสาขาวครบไปแล้ววะยังยังยัง ผมยังไม่ได้ใช้ใครอ่ะแม็กโทมัสหรอ แขวนครับผม เอาเขาลุกมาหรือว่าเพื่อนไปแตะเหรอ เขามี perk นอนไปแตะเขาทำไม อยู่ด้วยกันสามคนเลย ลุงบินอยู่นู่น มีใคร เทรเวอร์เบลมอน เขามีแทงหลังนี่นะให้เขาแทงหน่อยไหมนะ ไม่แทงหลังครับผมให้แทงมา เขานอนให้แทงเลยตอนนั้นโชว์เอาไม่มีหรอ หรือว่าใช้ไปแล้วหรือเปล่า ยังไม่เจอเมคเลยโอ้ ผมหาเมคก่อน เมื่อกี้ผมเจอเมคอยู่นะ นี่ไงครับเมคโทมัส พังไม้ก่อน รักกัน ไม่ทันครับผม พังไม้ก่อน โดนทุกคน เมกโทมัส เสียไม้หรือเปล่าอย่างเงี้ย ผมยัดไม้หมด คนนี้วิ่งตึงมากเลยนะ หนึ่งทีเลยแล้วกันครับ เขารู้ได้ไงว่าผมแบบเดินถอยหลัง เขารู้ได้ไงอ่ะ ชอบมาก add-on นี้โอ้โห add-on แดงคู่นี่คือแบบ เซอร์ก็ต้องยอมครับผมเล่น มันโกงนะ add-on แดงคู่เนี่ย ตีอะไร ตีก็ตีไม่ถึก ดิ้นฮุกเหรอ ผมว่าเขาต้องปั่นอยู่เครื่องนู้นนะ ลาเปิดพลังดูก่อนแล้วกัน ปั่นอยู่จริงครับผม ปั่นอยู่จริง เอา เอา แอบตู้ทำไม หนึ่งทีเลย เซเบิลวอร์ด พังไม้ก่อน อันนี้เขาจุกตึงนะ แต่ละคนนะเห็นไหม ผมไม่ได้คนไวขนาดนั้นนะ จุกตึงกันทุกคนเลย โดดลงมาใช้ balance landing เฮ้ย มีไม้อีก เหลือไม้เยอะจังอะ เตรียมตัวรับแรงกระแทกทุกคน เตรียมตัวรับแรงกระแทกทุกคนล่ะ เมกก็อยู่นี่ เซเบิลก็อยู่นี่ เอาใช้ไม้เลย อยู่นี่กันทุกคนนะ ยุคตึงนะครับเนี่ย เห็นไหม ผมไม่ได้ว่าได้เขาไวนะเนี่ย ดึงหลังไม่ทัน เพราะผมกดตีไปแล้ว แขวนนะครับผม เมกโทมัส เหมือนลุงบินจะอยู่แถวนี้ด้วยไหม เดี๋ยวตีเมกก่อนแล้วเดี๋ยวระเบิดพลังหาลุงบินเนาะ ข้ามมาครับผม เมกเขาทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ ทำเหมือนฮิวอ่ะ นั่นไงลุงบินปั่นเครื่องนั้นอยู่ ไม้ปลอมครับเมก อ้าวเรียบร้อย โดนไม้ปลอมหลอก น่าจะมีตายยากนะ ตายยากอัดเลย แล้วก็ตี แล้วเดี๋ยวผมไประเบิดพลังหาลุงบินก่อน เขาปั่นอยู่เครื่องนี้แหละครับลุงบินอ่ะ นู่นอยู่บ้านเล็กอ่ะ แอบตู้บ้านเล็กหรอ ลุงบิน ถ้าระเบิดพลังไม่เจอแปลว่านี่แหละเขาแอบตู้นี่แหละ add-on นี่มันโกงนะ คือแบบ ดูดิ perk เราก็โกงด้วย ปั่นกันยากเลย กว่าจะได้แต่ละเครื่อง พังเครื่องครับ เมกโทมัส อยู่ในโกดัง โอเคครับผม ลุงบินปล่อยแล้ว จัดฉากโมดีเมกโทมัสหน่อย ใส่หน้ากากซะด้วย วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย